สวัสดีค่ะ พบกับข่าววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงาน มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช รัชกาลที่สี่ พระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์สิริฤกษ์ สงศรีวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เอกอัครราชทูตจากประเทศต่างๆ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ร่วมในพิธีเปิดณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี แนวคิดหลักของการจัดงานในปีนี้คือ ศิลปะวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมเพื่อสังคมที่ยั่งยืน โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สมาคมมูลนิธิ ทั้งในและต่างประเทศ ร่วมถ่ายทอดศักยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อาทิสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน กองช่างตวงวัด กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ สถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน มหาวิทยาลัยสุรนารี นอกจากนั้นยังมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจากสาธารณรัฐประชาชนจีน สหพันธรัฐรัสเซีย สาธารณรัฐฝรั่งเศส ราชอาณาจักรสวีเดน ราชอาณาจักรเดนมาร์ก ร่วมจัดนิทรรศการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จัดตั้งสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัล หรือ ขออภัยค่ะ หรือ Digital Art and Science เพื่อทำหน้าที่จัดการศึกษาหลักสูตรวิทยาการสารสนเทศบัณฑิต ในสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัล และสาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล โดยมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า จุดเด่นของสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัล คือการออกแบบหลักสูตรโดยใช้ เครปโมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดการศึกษาแบบโมดูล ที่ผู้เรียนสามารถเลือกได้ตามกลุ่มวิชาชีพที่สนใจ หรือ Personalized Module อาทิกลุ่มวิชาชีพด้านโปรแกรมประยุกต์บนเว็บ กลุ่มวิชาชีพด้านซอฟต์แวร์วิสาหกิจ กลุ่มวิชาชีพด้านเทคโนโลยีคลาวด์ กลุ่มวิชาชีพด้านแอนิเมชัน กลุ่มวิชาชีพด้านวิดีทัศน์ดิจิทัล กลุ่มวิชาชีพด้านเกมคอมพิวเตอร์ เมื่อเรียนจบแต่ละโมดูล และสอบวัดสมรรถนะผ่าน สามารถรับสัมฤทธิบัตรและสะสมเข้าคลังหน่วยกิต หรือเครดิตแบงก์ได้ไม่จำกัดระยะเวลาการศึกษา นับเป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม เป็นหนึ่งในสามของแรงงานที่เติบโตและเป็นที่ต้องการมากที่สุดในอนาคต โดยสำนักวิชาศาสตร์และดิจิทัลกำหนดเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่หนึ่ง รอบแฟ้มสะสมผลงาน หรือพอร์ตโฟลิโอในเดือนกันยายนนี้ จบข่าวนางสาวปัทมา ปันท่าเรือรายงานจากโรงเรียนกระบุรีวิทยา